สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาอยู่กับผมในเกม Identity V นะครับ นี่ถือว่าเป็นคลิปแรกที่ผมได้มา cast เกมในเกมนี้เลยนะครับ วันนี้ผมพาตัวละครหลักของผมที่อยู่ในเกมนี้มาเล่นนั่นก็คือเอเมียนะครับ แล้วไปดูซิครับว่าผมจะตายหรือว่าผมจะรอดครับ เอาล่ะครับ เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ ในโรงพยาบาลพระหฤทัย โอ้โห ผมอยู่ชั้น2ด้วยนะครับเนี่ย แล้วผมจะรอดไหมเนี่ย โอ้โห มีเครื่องข้างบนพอดีเลย โอเค ปั่นไฟก่อนเลยแล้วกันนะครับ มองซ้าย มองขวา มีใครอยู่หรือเปล่าวะเนี่ย ไม่น่าจะมีใครอยู่ ก็ปั่นไฟเพลินๆไปเลยแล้วกัน เออ ฮัด อะไรวะ จิ้งเหลนนะเนี่ย โอ้โห จิ้งเหลนมาแต่ไกลเลย ไม่ใช่ดิ เขาเรียกว่ากิ้งก่า เอ๊ะ ตัวอะไรกันแน่วะเนี่ย ช่างมาแล้วกัน ปั่นไฟต่อไปแบบเพลินๆ คงล่านักกีตาอยู่แง่ๆเลย ปั่นไฟ โอ้ย ทำช็อตทีเลยนะแม่หมอเอ้ย ต้องรับประตูเขาสักหน่อย ปั่นไฟต่อไป ไปเรื่อยๆ มาแล้วก็ไปเลยนะแม่หมอเอ้ย มันก็ไม่แปลกหรอกนะ เอมิลปั่นคู่กับผู้หญิงคนอื่นแล้วจะปั่นช้าลงนะครับ ก็ปั่นไปเพลินๆเนี่ยแหละครับ ถือว่าสบายๆชิวๆนะครับ ที่เขาไม่ได้เจอผมต้นเกมเนี่ยแหละครับ ไม่งั้นผมซวยแหงเลย ผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายไปแล้วเหรอ แล้วมันเปลี่ยนไปหาใครอะน่ะ อ้าว แม่หมอ แล้วมายืนอะไรอยู่ตรงนั้นอะ เดี๋ยว ประตูวาร์ปพัง จิ้งเหลน อย่าบอกนะว่า จะมาแถวเนี้ย ช่างมันละกันเอาปั่นเสร็จแล้ว โอ้โห มาเปิดวาร์ปอะไรอยู่ตรงนี้ สงสัยไปกับดัก เอาเถอะ ไปหาเครื่องอื่นปั่นต่อก่อนดีกว่า โอเค แถวนั้นก็พอมีอยู่ เอ๊ะ กองหน้าโดน สงสัยคงไปลากกองหน้ามาอยู่แง่ๆเลย แล้วก็ปั่นไฟต่อไปเรื่อยๆ ปั่นไฟต่อไปนั่นแหละ โอ้ เครื่องนี้ผ่านไปตั้งมากกว่า 50% แล้วมั้ง น่าจะยังลากกองหน้าอยู่ ปั่นไฟต่อไป โอ้ เดี๋ยว รู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่างกำลังใกล้เข้ามาอยู่แถวๆนี้นะ อย่าบอกนะว่าจิ้งเหลนอยู่ใกล้ๆอ่ะ เราก็ปั่นต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละ อย่างน้อยจิ้งเหลนมันก็ไม่ได้มาล่าเราก่อน โอ๊ย ปั่นต่อสิ จิ้งเหลนอยู่ข้างบน โอเคปั่นเสร็จแล้ว ไปเครื่องอื่นต่อดีกว่า เอ๊ะกองหน้า งั้นอย่าบอกนะว่ามันจะมาแถวนี้น่ะโหต้องรีบขึ้นตามมาเลย เดี๋ยวมันมาหรือเปล่าวะมันมาหรือเปล่าวะ เฮ้ยโอเค ในเมื่อมันไม่มาเราก็ฮิวเพื่อนไปเลยแล้วกัน ให้ตายเถอะนึกว่ามันจะมาสงสัยคงไปล่าคนอื่นแล้วมั้ง เอ๊แต่รู้สึกเหมือนมันเข้ามาอยู่ใกล้ๆเรานะเนี่ย แต่มันคงไม่ใช่หรอกมั้งคงตาฝาดไปเองหรือไม่ก็หูแว่วไปด้วย ปั่นไฟเครื่องนี้ไปก่อนแล้วกันนะที่ฉันเวิร์นไว้นะโอ้โหโอ้โหจิ้งเหลนมาจิ้งเหลนมาฉันต้องรีบหนีแล้ว เฮ้ยยุบเนย โอเคขึ้นมาได้แล้วครับ สรุปมันจะตามกูมาหรือเปล่าวะเนี่ย ตามไหมตามมาไม่มามาไม่มาพลังงานมันยังอยู่แถวๆนี้ งั้นโดดเลยแล้วกัน ดูสิตามมาไหม ไม่ตามเว้ยสงสัยไปตามคนอื่นอยู่ ฉันไปเลยแล้วกัน เอ้ยพลังงานแบบนี้มันอย่าบอกนะว่านั่นไงว่าแล้วจิ้งเหลนโหไปแล้วไปแล้วมันเห็นปะวะ สงสัยไม่ ไปเลยแล้วกัน พลังงานมันอยู่แถวๆนี้นะเนี่ยจิ้งเหลนมันอยู่ใกล้ๆเราหรือเปล่าวะนะ ใช่ไหมวะโอ้โหชัดเจนเลยมันอยู่โคตรใกล้ต้องรีบไปแล้วโอ้โหใครจุดกันล่ะเนี่ยให้ตายเลยฉันยังไม่ล้มสักหน่อยแล้วมันรีบจุดอะไรตอนนี้เนี่ยโอ้ตาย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 แล้วดูจิ้งเหลนมันล่าเรา ดูท่าว่าจำเป็นที่จะต้องใช้ท่านั้นแล้วสินะ วิชาลับนางแอ่นหวนกลับ ไปแล้วโอ้โหยังไม่ทันมาเลยโอ้โหรีบใช้ไปซะแล้วช่างมันแล้วกันอย่างน้อยมันก็ตีวืดอะนะ เกือบแย่แล้วไหมเรา อันนี้มัน พลังงาน บางอย่างหายไปแล้ว สงสัยมันคงหนีหายไปแล้วมั้ง ไม่ก็ไปล่าคนอื่นอยู่นั่นแหละ ไม่มาแล้วสินะ ถ้าอย่างนั้นอีกตัวเลยแล้วกัน โอเคกองหน้าเปิดประตูไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็กดอีโมดใส่ทีหน่อยเป็นไงล่ะ โอเคอีกาขึ้นหัวแล้วฉันไปก่อนละไอ้จิ้งเหลนเอ้ยบ๊ายบาย